Mark Zuckerberg กับแนวคิดและทิศทางการเป็นเจ้าแห่ง social media นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก Mark Zuckerberg มหาเศรษฐีที่สร้างฐานะด้วยตัวเอง ในขณะที่ตอนนี้เขาอายุเพียง สามสิบหก ปี และมีสินทรัพย์ปี สองพันสิบแปด มากถึง เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากธุรกิจ social media ยอดนิยมอย่าง Facebook นั่นเอง Mark Zuckerberg ถือว่าเป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่ได้สร้างตำนานของตัวเองขึ้นมา จากความสนใจเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ หากว่ากันตามความเป็นจริง เขาก็ไม่ได้ต่างจากวัยรุ่นทั่วไปที่มักจะเพลิดเพลินอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่สิ่งที่เขาแตกต่างจากคนอื่นนั่นก็คือ เขาเป็นคนช่างสังเกต ช่างคิด และมองเห็นปัญหาที่อยู่รอบตัว เขาจึงนำมาต่อยอด พัฒนาให้เป็นธุรกิจรูปแบบใหม่ๆ จุดเริ่มต้นของเจ้าแห่งโซเชียล Mark Zuckerberg ให้ความสนใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่เด็ก โดยเขามักจะซื้อหนังสือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาหัดเขียนโปรแกรมต่างๆ ตั้งแต่เกรด หก จนสามารถสร้างเกมด้วยตัวเองตอนเกรด เก้า ต่อมา เขาได้สร้างโปรแกรม Music Plugin กับเพื่อนร่วมชั้นอีกคนหนึ่ง จนเกือบจะได้รับเงินก้อนใหญ่ เพราะมีหลายบริษัทที่เสนอซื้อโปรแกรมนี้ถึง สอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่เขาก็ปฏิเสธไป หลังจากนั้นเขาได้พัฒนาโปรเจกต์การแฮ็กข้อมูลขึ้น ทำให้เขาถูกเชิญไปทำงานบริษัทยักษ์ใหญ่อีกหลายที่ แต่เขาก็ปฏิเสธไป เพราะเขามีความใฝ่ฝัน และมุ่งมั่นที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้ได้ ในปี สองพันสอง เขาได้เข้าเรียนด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขามักจะโดดเรียนและไม่ส่งงาน เพราะหมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์ จนกระทั่งพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมจนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม และมาถึงจุดที่ Facebook ถือกำเนิดขึ้น เนื่องด้วยความที่ม้าเป็นคนช่างสังเกต จึงพบว่าที่ฮาร์วาร์ดยังไม่มีหนังสือรุ่นระบบออนไลน์ เขาจึงนำเสนอแก่มหาวิทยาลัย แต่ถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าจำนวนของนักศึกษามีจำนวนมาก ทำให้รวบรวมข้อมูลได้ยาก จากปัญหานี้ทำให้เขานำมาขบคิดต่อว่า เขาจะทำหนังสือรุ่นออนไลน์ได้อย่างไร จนกระทั่งเขาได้ทำหนังสือรุ่นออนไลน์ในเว็บที่ชื่อว่า FaceMatch และระบบก็ล่มภายในไม่กี่ชั่วโมง เพราะมีการแฮ็กข้อมูลจากเว็บไซต์มหาวิทยาลัย ต่อมาเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนอีก สาม คน ช่วยกันพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นเว็บไซต์ the facebook dot com ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ โดยให้นักศึกษาเขียนข้อมูลและเรื่องราวของตัวเองลงไปในเว็บไซต์ ซึ่งได้รับความนิยมล้นหลามจากนักศึกษา นั่นทำให้เขาทำงานอย่างหนัก ทั้งๆที่เขาเพิ่งจะเรียนอยู่ปีสอง เนื่องจาก the facebook dot com ได้รับความนิยมจากนักศึกษาฮาร์วาร์ดมากถึง สองในสาม เขาจึงตัดสินใจขยายไปมหาวิทยาลัยอื่นๆทั่วอเมริกาและแคนาดา โดยรายได้มาจากการที่ติดแบนเนอร์โฆษณาประชาสัมพันธ์จากกิจกรรมของนักศึกษา จนปัจจุบัน Facebook ได้พัฒนารูปแบบให้ผู้คนทั่วโลกสามารถใช้งานในโลกออนไลน์ที่ผู้ใช้งานสามารถแสดงความเห็น แสดงตัวตน และสามารถเข้ากลุ่มถึงผู้ที่มีความสนใจด้านเดียวกัน โดยมีวัตถุประสงค์หลักที่สร้าง Facebook นั่นก็คือ เชื่อมต่อผู้คนให้ถึงกัน เรามาดูความคิดที่ทำให้ชายคนนี้ประสบความสำเร็จจนกลายเป็นเจ้าแห่งโซเชียลทุกสถาบันกัน มีความฝันที่ยิ่งใหญ่และทะเยอทะยานเพื่อความสำเร็จ แม้ความฝันของมาร์กนั้นจะมาจากจุดเล็กๆ ที่เพียงแค่ต้องการเชื่อมต่อผู้คนถึงกันในมหาวิทยาลัย ก็เปลี่ยนสู่ความต้องการเชื่อมต่อโลกถึงกัน แน่นอนว่าเขาเคยล้มเหลวมาก่อน แต่ด้วยความทะเยอทะยานของเขา ส่งผลให้เขาทำสิ่งยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้ สอง ต้องหลงใหลในสิ่งที่ทำสุดๆ เขาแทบจะใช้เวลาทั้งหมดหมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์และหนังสือ ในขณะที่เพื่อนคนอื่นออกไปสังสรรค์ เขาหลงใหลเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ประถม และศึกษามันอย่างละเอียด จนกระทั่งสามารถเขียนโปรแกรมได้ตั้งแต่สิบขวบ และสุดท้ายที่ชัดที่สุดนั่นก็คือ อุดมการณ์แน่วแน่และชัดเจน เขาเป็นผู้ที่มีแผนของตัวเองอยู่เสมอ ต่อให้เขาจะได้รับข้อเสนอสุดพิเศษขนาดไหน แต่ถ้านั่นมันไม่ได้ตรงตามแผนของเขา เขาก็พร้อมจะปฏิเสธทุกเมื่อ ดังนั้น หากใครก็ตามที่มีความฝัน และมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่และชัดเจน ขอให้คุณทำมันอย่างตั้งใจ เราเชื่อได้ว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณนั้น จะประสบความสำเร็จในช่วงเวลาหนึ่งอย่างแน่นอน